วันนี้พามาทำเนื้อวัวแห้งค่ะ สูตรนี้จะทำเป็นเนื้อวัวแดดเดียวก็ได้นะคะ เลือกซื้อเนื้อวัวที่ติดมันน้อยๆค่ะ และใช้ส่วนที่ไม่มีเอ็นนะคะนำมาหั่นให้เป็นเส้นส่วนหัวให้ติดมันเล็กน้อยค่ะ เวลานำเนื้อไปปิ้งไปย่างจะได้มีกลิ่นหอมๆของเนื้อด้วยนะคะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่หนาหน่อยค่ะ เวลานำไปตากแห้งแล้วเขาก็จะหดเล็กลงนะคะ สูตรนี้ยายนุชชอบเรียกว่าซี้นหลอดนะคะ ภาษาอีสาน เป็นสูตรที่หมักง่ายทำง่ายค่ะ รสชาติก็อร่อยทำไม่ยุ่งยากเลย ตอนเด็กก็จะได้กินแต่เนื้อควายนะ เนื้อวัวนี่ก็จะไม่ค่อยได้กินเลยค่ะ ช่วงเวลาที่หมู่บ้านมีงานเขาก็จะล้มวัวล้มควายเนาะ ยายก็จะซื้อมาเยอะๆเลยค่ะ แล้วแบ่งบางส่วนมาทำเป็นเนื้อแห้งนะคะ หรือว่าซี้นหลอด พอปิ้งสุกแล้วเนื้อข้างในจะมีสีแดงแล้วก็มีกลิ่นหอม เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็นำมาหมักได้เลยค่ะ เนื้อวัว 1 กิโล หมักด้วยผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไปเล็กน้อยนะคะ เกลือ 1-2 หยิบมือค่ะ สูตรนี้ปริมาณจะกลมกล่อมกำลังดีนะคะ ไม่เค็มแล้วก็ไม่หวาน แต่เราก็สามารถปรุงเพิ่มตามรสชาติที่เราชอบได้นะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวหรือว่าซอสถั่วเหลือง 4 ช้อนโต๊ะค่ะ สูตรนี้นุชจะไม่ใส่กระเทียมลงไปด้วยนะคะ เพราะนุชอยากให้มีกลิ่นหอมของเนื้อ แบบเนื้อแห้งสมัยเด็กค่ะ จะหอมกลิ่นเนื้อเป็นหลักเลย แต่ถ้าชอบกระเทียมก็ใส่ได้นะคะ ใส่พริกไทยป่นลงไปด้วยเล็กน้อย จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นุชชอบใช้ส่วนที่เป็นเนื้อล้วนในการทำเนื้อแห้งนะคะ เพราะเวลาที่ปิ้งเสร็จแล้วนำมาทุบ เส้นก็จะได้มีความสวยแล้วก็ทานง่ายค่ะ ลืมไปอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือผงชูรสค่ะ เพิ่มความนัวให้กับเนื้อนะคะ นุชก็โรยใส่ลงไปนิดนึงค่ะ เพราะว่าใส่ผงปรุงรสไปแล้วก็มีความนัวอีกระดับหนึ่งนะคะ สมัยก่อนยายไม่ได้ใช้ผงปรุงรสเลยนะคะ ใช้แค่ผงชูรสก็อร่อยแล้วค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้ว นุชก็จะหมักไว้ในตู้เย็นก่อน 1 คืนค่ะ พอเช้าวันใหม่นะคะ นุชก็จะมาเสียบไม้แบบนี้เลยค่ะ เวลาที่เราเอาเนื้อไปปิ้งนะคะ จะได้ปิ้งง่ายไม่หลุดลงร่องตะแกรงค่ะ หรือว่าถ้ามีไม้ตอกนะคะ ก็เสียบร้อยกับไม้ตอกได้เลย เหมือนกับที่เขาทำขายกันทั่วไปนะคะ เสียบไปไม้หนึ่งก็สักประมาณ 6 ชิ้นค่ะ หรือเสียบตามปริมาณที่ต้องการได้เลยนะคะ ตอนเสียบไม้กลิ่นเนื้อก็คือหอมมากเลยค่ะ ตั้งใจว่าจะทำเนื้อแห้งไว้เป็นของฝากให้กับแม่ย่า แต่พอไปหาข้อมูลเรื่องของฝาก ดันเป็นสิ่งต้องห้ามที่ห้ามนำเข้าประเทศเวียดนามค่ะ แม้ว่าจะทำเองก็ตาม พ่อปู่แม่ย่าก็เลยอดกินฝีมือของลูกสะใภ้เลยนะคะ เขาบอกว่าถ้าซีลดีๆ หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินค้าจำหน่าย ก็อาจจะไปได้ค่ะ แต่นุชไม่เสี่ยงดีกว่านะคะ เสียดายเพราะว่าเนื้อมีราคาแพงมาก และที่เลือกอยากจะทำเนื้อวัวส่งให้เนี่ย ก็เพราะว่าที่เวียดนามเนื้อวัวก็มีราคาแพงกว่าไทยเป็นเท่าตัวเลยค่ะ ของใช้ของสอยต่างๆที่เวียดนามก็แทบจะไม่ต่างจากไทยเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าเป็นเนื้อวัวที่ทำเองนี่แหละ สุดท้ายแล้วก็ฝากไปให้ไม่ได้ค่ะ ได้เป็นขนมแบบไทยๆฝากไปแทน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนนี้ก็คือเดี๋ยวลูกสะใภ้จะจัดการเองค่ะ เสียบจนเพลินนะคะ เพราะว่าเสียบง่ายมากๆเลยค่ะ เมื่อเสียบเสร็จแล้ว แล้วก็เอาไปวางตากแดดนะคะ ตากแบบห้อยก็ได้ค่ะ หรือว่าจะตากแบบวางในตะแกรงแบบนี้ก็ได้ แดดในกรุงเทพแรงมากเลยค่ะ ตากสองแดดก็แห้งสนิทแล้ว เนื้อแห้งนะคะ เวลาที่เขาแห้งสนิทเอาไปปิ้งเสร็จแล้ว จะมีความแข็งนะคะ ถ้าฟันไม่ดีเนี่ยกินยาก ต้องนำไปทุบหรือว่าตำก่อนค่ะ ตอนที่ยังไม่แห้งก็ดูชิ้นใหญ่ดูหนานะคะ แต่พอแห้งแล้วหดลงเหลือนิดเดียวเองค่ะ ตากหนึ่งแดดเนื้อก็จะหดลงเหลือประมาณนี้ค่ะ พอสองแดดปุ๊บก็จะหดลงเหลือน้อยเดียวแบบนี้นะคะ มาค่ะ มาเอาไปปิ้งกับข้าวเหนียวร้อนๆ เข้ากับบรรยากาศฤดูหนาวสุดๆ